เอาละครับกลับมาในช่วง 108,900 เรื่องสนุกวันนี้ก็แน่นอนครับมีในเรื่องของ trick shot ครับ เอาละครับกลับมา trick shot ครับเดี๋ยวนะฮะ ผมขออนุญาต trick shot เสียวเสียว <laughs> เสียวเสียวกลัวกลัว โอเค มาดู trick shot มาชม trick shot ครับ เป็น trick shot ที่เขาเรียกว่าเป็นสนุกกลมือครับอ๋ออุปกรณ์ขออภัยอุปกรณ์นะครับ มาชมกันครับว่าดูอาจารย์แก่ครับแกเอาเลสมา2อัน นะครับแล้วก็ จะทำอะไรไปชมกันครับ
สอง สาม เดินหน้าเลยครับ ถอยถอยครับถอยถอยถอย
เฮ้ยถอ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 ยทำไม
ถอยครับถอย
ถอยถอยถอย ถอย ถอย ถอยครับท่านถอยได้แล้ว เฮ้ยถอยจริงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง
เดินหน้าครับเดินหน้าครับเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าเอาไป
ถอยถอยอีกนิดนึงถอยนิดนึง
ถอยใช่ไหม ถอยครับท่านถอยได้แล้วถอยเอ๊ะกูสั่งให้ถอยไม่ยอมถอยถอยจริงเฮ้ย ยังไงนะ
โอเคครับโอเค
เดินหน้าเห็นไหมพี่ถอยไปอยู่เดินถอยหลัง
อ้าวพอ
<laughs>
สอง
แม่ ผมบอกตรงว่ามันยากนะ ใครที่ดูแล้วอยากจะไปลองทำก็ไปลองทำดูนะครับโดยเฉพาะ ลูกที่เอามาตั้งเนี่ยใครไปลองตั้งกันบ้างหรือยังนะครับที่เห็นอยู่นะครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่ยากให้เนี่ย ดูสิครับนะฮะที่ตั้งอยู่ 3-4 ลูกเนี่ยฮะนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เอามาเล่นนะครับก็ถือได้ว่าเป็น วิธีเล่นที่ไม่น่าจะคิดได้นะครับ แต่ก็ทำได้จริงๆนะครับใครที่อยากจะลองก็เอาไปลองดูครับไปลองทำดูว่าทำได้หรือเปล่าแบบที่อาจารย์แกะทำนะครับก็ เป็น อีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับเป็น trick shot นะครับที่เอามานำเสนอกันเอาละครับในช่วง108เดี๋ยวผม ก็มีเรื่องราวที่ ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียของวงการ Snooker ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับก็ ผมก็เป็นจังหวะพอดีผมไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานนะครับ อาจารย์ติ๊กสากลนะครับก็จากเราไปแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็ คุณ F นะครับแล้วก็ พี่จานะครับก็บวชหน้าไฟด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่ง พี่ติ๊กไปสู่สุคตินะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ มีคุณูปการแก่วงการ Snooker มากมายนะครับโดยเฉพาะเป็นอาจารย์ของหลายๆท่านนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่สอนกรรมการหลายท่านทีเดียวนี่โฉมหน้าหลายๆคนนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ติ๊กทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ทางรายการก็ขอ ส่งดวงวิญญาณอาจารย์ติ๊กด้วยนะครับให้ไปสู่สุคตินะครับ สู่ภพภูมิที่ดีนะครับก็เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่นะครับ ของวงการ Snooker อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับมาในเรื่องของ วันนี้ผมมีความรู้มาฝากกันครับ ใครที่เล่น Snooker แล้วไม่รู้จักอุปกรณ์เนี่ยผมก็ถือได้ว่า พลาดอย่างยิ่งเพราะว่าส่วนใหญ่จะรู้จักแค่ rest โกงนะครับแต่คุณไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์แต่ละอย่างมันมีชื่อเรียกของมันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับภาพจาก Q Sport Thailand นะครับแล้วก็ข้อมูลเพื่อความถูกต้องจากอาจารย์หน่อยปากน้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเห็น rest แบบนี้ หน้าตา rest แบบนี้ เขาเรียกว่า swan rest นะครับหรือว่าคอหงนะครับที่เขาเรียกกันคอหงคอห่านคอเป็ด <laughs> คอเป็ดคอไก่นะครับเขาเรียก swan rest นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก swan rest ไอ้ส่วนไอ้กากบาทแบบนี้ ที่เราใช้กันอยู่ประจำเลยเขาเรียก rest เฉยๆนะครับมีเรียกเป็น rest เฉยๆเรียกกากบาทผมเคยตอนเด็กๆเล่น Snooker ใหม่ๆเขาเรียกเอ้ยหยิบกากบาทมาดิ เวลาเราใช้ marquee ใช้คนไปหยิบจะได้เรียกถูกนะครับ เคยเห็นไหมอุปกรณ์ชนิดนี้หน้าตาแบบนี้ เคยเห็นไหมเฟรมเคยเห็นป่ะ เขาเรียก extended spider นะครับก็คือเป็นตัวเล็ดโก่งนะครับผสมกับ ไอตัวโก่งอีกทีมงกุฎผมเรียกถูกป่ะเนี่ย <laughs> นะครับ extended spider นะครับส่วนเล็ดโก่งนะครับเล็ดโก่งหรือว่าบางคนชาวบ้านตามโต๊ะบางทีก็เรียกเล็ดโยงนะครับจริงๆเรียกว่า spider rest นะครับ เล็ดโก่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เล็ดแบบยาวนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบสากลเขาเรียก extended rest นะครับก็คือเป็นแบบเป็นท่อนสไลด์นะครับ ชื่อเรียกที่ถูกนะครับส่วนอันนี้เขาเรียกถุงยางนะครับเรียกถุงยางนะครับเรียกปอกสวม <laughs> เรียกปอกนะครับ โอเคนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับไปดูนะครับอย่าลืมนะครับแบบแรกนะครับที่เขาเรียกแต่แบบนี้ ได้ใช้น้อยผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอ้ Swan Lake เนี่ย นับครั้งใช้ได้เลยมั้งตั้งแต่เล่น Snooker มาน้อยมากเลยนะครับ น้อยมากเลยนะครับมันจะต้องเป็นแบบว่าเป็นช็อตกิจจลักษณะจริงๆนะครับถึงได้ใช้ส่วนไอ้ตัวเนี้ย Extended Spider นี่ก็ เคยได้ใช้เหมือนกันแต่ว่ามันเหมือนกับว่าต้องเป็นกลุ่มแดงใหญ่ๆแล้วมันโยงด้วยนะอยู่หลังกลุ่มแดงอย่างเงี้ยถึงจะได้ใช้นะครับ แต่เมื่อกี้ Swan Lake นี่ไม่รู้ว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะ Swan Lake มันก็ได้อยู่แล้วแต่สถานการณ์มันก็ต้องหยิบมาลองดูนะครับแล้วก็ Spider Rest เล็ดโก่งนะครับ หรือว่าเล็ดโยงที่ทุกคนชอบเล็ดโก่งนะครับจริงๆมันชื่อ Spider Rest นะครับ นี่คือความรู้ที่เอามาฝากกันนะครับในช่วง108,900เรื่องสนุกครับเอาละครับช่วงต่อไป